บอกน้องลงไปก่อนพี่ เฮ้ยพี่พี่พี่ทำร้ายน้องเหรอ
เอาของมีค่ามาให้หมด
เอาอะไร
ไม่งั้น มึงจะตายตามพี่ไอ้เด็กคนนั้น
แล้วมึงจะทำมึงมึงมึงจะ
กูนี่แหละฆ่าพี่มัน
แล้วแล้วมึงจะทำงี้ทำไมอ่ะมันไม่ดี ฮะ
เอาของมีค่ามาให้หมด
ไม่มีไม่มีทั้งนั้นแหละ
เป่ามึงไง
กูไม่ให้ <coughs> ถอยถอยก่อน เหลืองไข่เหลืองไข่ ขอเตียงหนังกระติก ว่า ลูกไก่ลูกไก่มาลูกไก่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 พอน้องไปเอาไม้พี่ มาลูกไก่มาลูกไก่ มึงอย่าเข้ามานะมึงเข้ามากูยิงนะ กูก็มีเหมือนกันนะ มึงอย่าเข้ามานะ บอกมึงอย่าเข้ามา บอกมึงถอยไปไง ถอย ถอยถอยเฮ้ยเฮ้ย คว้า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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคว้าคว้าคว้า ทุกคนครับ ก็คลิปนี้ผมถ่ายต่อจากคลิปที่แล้วทุกคนนะที่ผมมาเจอ สองพี่น้องกะเหรี่ยงซึ่งพี่ชายเขาได้ เสียชีวิตไปแล้วทุกคน ทำไมครับว่า ผมก็จะเอาน้องมาดูแลก่อนพี่ๆเบื้องต้นนะ ไม่รู้ว่า จะทำไงต่อตอนนี้นอกจากเอาน้องกลับไป แล้วก็เมื่อครู่ผมบอกกับน้องว่า <coughs> เหมือนรู้สึกว่ามีใคร เดินตามเราสองคนอยู่ ผมรู้สึก ได้นะพี่ผมรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรเดินตามพี่ผมพยายามมองซ้ายมองขวาตลอดเลย ขวาได้อะ แล้วผมก็ตรงเลยอะ ผมพยายามบอกน้องว่าให้ดูดีนะรอบๆผมพยายามแบบให้น้องเดินใกล้ๆผมอย่าเดินห่างเกิน เพราะผมไม่รู้ว่าใครที่เดินตามเราตอนนี้เป็นคนดีหรือคนไม่ดี อาจจะเป็นคนที่มันทำร้าย พี่ชายน้องก็ได้พี่ ข้อเกี้ย เย้ลองจั่ว ซึ่งผมก็ระแวงนะทุกคนนะเอาตรง กลัวมันจะกดรอยตามเรามาพี่ สงสารน้องมากทุกคนต้องมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะ เบื้องต้นจะเอาน้องกลับบ้านก่อนแล้วก็ไปปรึกษากับเล็กว่าจะเอาไงต่ออาจจะ หาวิธี ให้น้อง ไปอยู่ไปเป็นลูกศิษย์ของท่านฤาษี นะทุกคนนะ เขาจะสักคนไหนอะไรวะ
อะไร
นักสักคนไหนอะไรนะสักนะ ชื่อครูนาย
อืม
ทุกคน น้องอายุสิบหกปีนะทุกคนนะก็ไม่ถือว่าเด็กมากเท่าไหร่ละ รู้เรื่องหมดละสิบหกปีก็ถือว่าเป็น มัธยมละ ถ้าเทียบกับนักเรียนนะทุกคนนะ พี่ผมขอถ่ายไปเรื่อยทุกคนเพราะผมไม่รู้ว่าผมจะเจอใครเดินตามหรือเปล่าตอนนี้ผมระแวงมากเลย อายุกี่กว่าอยู่พอกินลองจะโลโจอะ ระแวงทุกคนนะเอาตรงระแวงมากเลย ไม่คิดว่าน้องก็เจอเหตุการณ์อย่างนี้เหมือนกันนะทุกคนน่าเศร้ามากน่าสงสารน้องมากนะ ก็คือน้องอยู่กับพี่ชายสองคนแต่ต้องมาเสียพี่ชายคนนึงอีก เท่ากับตอนนี้น้องก็เหลือตัวคนเดียว ก็เมื่อสักครู่ก็ให้น้องกินขนม ที่เตรียมมาน้องก็บอกว่าอิ่มแล้วทุกคนนะ อิ่มละก็เลยเดินทางกันต่อ กำลังออกจากป่าที่นี่นะ ควาเก๊ควะ โอ้ยอย่างโจเจีย เก๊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 ผมบอกเดินมาอย่าอยู่อย่าอยู่ห่างเกินเดินใกล้ๆกันหน่อย ระแวงระแวงอยู่เหมือนกันทุกคน ไปเดี๋ยวรีบไปก่อนทุกคนนะ โอเคพี่ครับ ตอนนี้ผมกับน้องขาว หรือว่าน้องอัวชื่อชื่อชื่อภาษาไทยชื่อน้องอัวอัวนะคนนะอัว ภาษาไทยแปลว่าขาวพี่ เราสองคนนั่งพักอยู่เพราะแม่น้องก็ยังเศร้าอยู่คนนั้นก็เข้าใจความรู้สึกน้องว่าเศร้าอยู่โอ้โจโจเกนเวีย บอกว่าอยู่กับผมผมก็เหมือนพี่ชายของคนหนึ่ง ตอนนี้น้องขาวก็เศร้าอยู่แต่ผมก็พยายามปลอบใจตลอดทางนะว่า ทำใจเดี๋ยวก็ผ่านไปเดี๋ยวก็ผ่านไปเข้มแข็งไว้เข้มแข็งไว้ ชีวิตของดีขึ้นพี่พี่ ผมต้องพยายามเก็บรายละเอียดถ่ายไว้พี่ผมไม่แน่ใจว่าจะเจอใครไม่ดีตอนไหนหรือเปล่าหรือว่าจะไม่เจอ แต่เพื่อความชัวร์ผมขอเก็บหลักฐานจุดนี้ไว้ก่อน เดินมาได้พักหน้าครึ่งทางแล้วเรานั่งพักกันอยู่พี่ อยู่บนเนินเขาอยู่บนสันเขาทุกคน นะ ทางนี้ทุกคนเจอปะ
พี่จะอยู่ของภายเลยเดียว
อืม น้องบอกว่า อย่าเอาเขาไปทำร้ายนะเขากลัวเขาอย่างเงี้ยอย่าเอาเขาไปทำสิ่งไม่ดีนะ ผมบอกโอเคไม่ต้องกลัวพี่ปลอดภัยนะพี่อยากช่วยอย่างเงี้ย มาทำไมอ่ะโอ้ยจั๋ว แกเศร้าทุกคนก็เข้าใจความรู้สึกนะ ว่าการสูญเสียเป็นไงผมเข้าใจความรู้สึกนี้ดี <coughs> พระคุณเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดคุ้มครองผมกับน้องข่าวทีนะครับผมให้เราสองคนปลอดภัยเดินทางกลับอย่างสวัสดิภาพพี่ๆ โอ้ไปว่าไงอะไทยดีเลยอะ ว่าไงอะ อ๋อขอ พักอีกแป๊บนึงนะเขาปวดขาพี่ ก็เข้าใจเพราะว่าน้องก็น่าจะเดินป่ามาค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลย เดี๋ยวค่อยไปต่อทุกคนพักผ่อนอีกแป๊บนึง เพราะว่าตอนนี้เวลาก็เหลือเฟือเพิ่งจะสิบโมงกว่าทุกคนนะ กลับไปไม่รู้ว่าเล็กจะว่าไงนะก็ลองปรึกษาก่อนหาทางออกให้น้อง ได้ช่วยเหลือน้อง ให้น้องแบบ เจอที่พึ่งพาที่ดีทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้ผมกับน้องขาวก็เดินทางกันต่อนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่า จะเจออะไรหรือเปล่าหรือว่าเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดีหรือเปล่า แต่ผมก็พยายามภาวนารอทางให้เราสองคนปลอดภัย กลับไปให้ถึงบ้าน ว่าพี่อะดีๆอะควะ บอกน้องว่าลื่นนะระวังระวังเดินดีๆ ผมพยายามเก็บข้อมูลเก็บบันทึกวิดีโอไว้เพื่อความปลอดภัยข้อเกียร์เชียร์ดีเกียร์ ลมพัดแรงที่นอ ทางก็ลื่นๆทุกคนระวังนะพี่เพราะว่า เป็นทางที่เป็นดินดำพี่มันโดนน้ำปุ๊บมันจะลื่นมากๆเลยพี่ ต้องพยายามระวังมากๆเลย ตกไปก็เป็นเหวพี่นะชันมาก ตาเปล่า ในกล้องอาจจะดูไม่ค่อยชันแต่ว่าตาเปล่าเนี่ยดูชันมากจริงๆนะ อุ๊ย อ่ะนานนานนาน ลื่นจนได้พี่พูดไม่ทันขาดคำนะเรียบร้อยโอ้โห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 ระวังคว้า รองเท้าน้องใส่คนรองเท้าเผื่อนะ ใส่รองเท้าไปทุกคนดูดิ เรียบร้อยนะ โอ้โหก้นเลอะหมดเลย ผมหาอะไรปัดก้นกันนะ เขอะมาก ว่าปัดเยอะจดเฮ้ย ให้น้องปัดให้ทีบอกมันเขอะมากจริงให้ไม้เอาไม้ปัดให้ <laughs> ช่วยกัน ไปไปแล้วครับ ไปต่อทุกคนเดินทางฮะ เมื่อกี้เอาเรื่องนี้กันทุกคนนะนี่ จุดที่ลื่น <laughs> พูดไม่ทันคำเลยลื่นปื้ดเลยทุกคน แล้วน้องก็กลับลื่นตามผมนะเพราะว่าเฮ้ย คว้า
有了，
คว้าไปเลยคว้า เฮ้ยใครวะ
我是有没？
เชื่อโย
嗯，这个有人。
เฮ้ยพี่ น้องบอกว่าเป็นคนที่ทำร้ายพี่ชายจนเสียชีวิตพี่ เฮ้ยพี่พี่เป็นใครพี่เฮ้ยมันทำท่าล้วง
เอาของมีค่ามาให้หมด
คว้าคนละคว้าแล้วคว้าโอ้ยมาเดี๋ยวมา บอกน้องลงไปก่อนพี่ เฮ้ยพี่พี่พี่ทำร้ายน้องเหรอ
เอาของมีค่ามาให้หมด
เอาอะไร
ไม่งั้น มึงจะตายตามพี่ไอ้เด็กคนนั้น
แล้วมึงจะทำมึงมึงจะ
กูนี่แหละที่ฆ่าพี่มัน
แล้วแล้วมึงจะทำงี้ทำไมอ่ะมันไม่ดี ฮะ
เอาของมีค่ามาให้หมด
ไม่มีไม่มีทั้งนั้นแหละ
เป่ามึงไง
กูไม่ให้ <coughs> ถอยถอยก่อน เหลืองไข่เหลืองไข่ ขอเตรียมนังกระติก ว่า ลูกไก่ลูกไก่มาลูกไก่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 พอน้องไปเอาไม้พี่ มาลูกไก่มาลูกไก่ มึงอย่าเข้ามานะมึงเข้ามากูยิงนะ กูก็มีเหมือนกันนะ มึงอย่าเข้ามานะ บอกมึงอย่าเข้ามา บอกมึงถอยไปไง ถอย ถอยถอยเฮ้ยเฮ้ย คว้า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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคว้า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  คว้าทอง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  ทอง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  ทอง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 
ของมีค่ามา
กูไม่ให้ไอ้สัส คว้าทองคว้าทอง โอ้โห ท้อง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 เออท้องเออ ท้องท้องท้องดูใกล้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 
Ayo, ne mai tayo we.
เออเออทำน้องเขาเหรอฮะ มึง มึงไปไหน มาดิ มึงมาดิมึงมาดิ มา มามาสู้กูมามึงทำเด็กทำไมฮะ
กูจะเอาของมีค่ามึงมั่งเอาไหมกู
มา มึงให้ มามึงทำน้องอ่ะมึงทำน้องอ่ะ
อาขากู
มามา มา มาพองค่ะพองค่ะพองค่ะข้าเธอข้าเธอข้าเธอ ข้าเธอ
ไปกู ไปกู
เข้าไปแล้วเข้าไป
ไปกู
เฮ้ยหนีไปไหน นี่ โอ้ นี่ไหนวะ พ่อใช่ยังวะ
ใช่
ใช่เหรอ พี่ ผม เอาไม้แทงต้นขาพี่ แล้วมันก็หนีไป น้องแบบโกรธมากนะ น้องข่าวว่า ใช่อะ โอ้พน้องเจีย น้องไม้ตีมันผมก็เอาไม้แทงขามัน น้องแขนมันมากน้อง <coughs> ทำทุกอย่างเพื่อจะจบชีวิตมันใช่แต่ว่ามันแข็งแรงกว่าพี่ อะไรวะ ออกมาดิ มึงทำน้องทำไมวะ มึงทำพี่ชายน้องทำไม อะไรวะ คว้าคว้าคว้าอยู่ เราต้องรีบออกจากป่าดีก่อน ผมไม่รู้ว่า มันจะโผล่ทีเมื่อไหร่นะทุกคนนะ พอดีว่า ออกจากป่าก่อนพี่นี่ไงผมต้องเก็บวิดีโอเก็บหลักฐานให้ทุกคนเพื่อให้ รู้ว่ามัน ทำร้ายเราทุกคน พอเก๊กว่า พยายามดูทุกทางอะ มันแอบรอบๆหรือเปล่าแต่เมื่อกี้มันเจ็บสาหัสพอสมควรพี่เพราะผมเอาไม้แทงขามันแล้วก็น้องข่าวก็เอาไม้ฟาดหลังมันฟาดมือเข้าแขนมันนะทุกคนนะ แต่มันแข็งแรงมากมันหนีไปได้พี่ มันพยายามจะดึงกระเป๋าจากตัวผมแต่ผมไม่ปล่อยนะทุกคนนะผมสู้สุดแรงสุดฤทธิ์เลยนะน้องข่าวก็ไม่เบาทุกคนนะก็สู้เต็มที่เหมือนกัน น้องว่าเป็นคนเดียวกันที่ทำร้าย พี่ชายน้องทุกคนนะ โอเคควะ โอเคลองโจ ลองโจเก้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  พี่พี่พี่ลองกินพอคุ ต้องรีบออกจากป่าก่อนไม่รู้มันจะโผล่มาถึงเมื่อไหร่ทุกคน ไป ทุกคน ตอนนี้ผมกับน้องขาวก็ น่าจะออกมาจุดปลอดภัยแล้วพอเดินไปข้างหน้าหน่อยเป็นทางออกไปแล้ว ออกจากป่าจุดนี้ จุดที่มีพวก ไอ้โจรป่าอย่างนี้ที่มันคอยทำร้ายคนอยู่ทุกคน พอไปทำไมอะ ไว้น้องพกอาวุธไว้ทุกคนนี่ ไม้นะเพื่อป้องกันเพื่อเหตุเหตุฉุกเฉินอีกไม้นี้สามารถช่วยเราได้ ต้องหาวิธีจับมันให้ได้พี่ผมมาคนเดียวไง ซึ่งถ้าผมมากับเล็กผมจะพยายามจับให้ได้จริงๆนะแต่ว่า มาคนเดียวแล้วก็น้องคนนี้ก็ยัง อายุยังน้อยอยู่พี่ ก็ถือว่า น้องก็ช่วยผมเต็มที่เหมือนกันนะถ้าไม่มีน้อง ผมก็แย่นะแล้วถ้าน้องไม่มีผมน้องก็แย่เหมือนกันทุกคน เพราะว่า ไอ้คนที่เราเจออะ มันพละกำลังมันเยอะมากแข็งแรงมากขนาดเอาไม้แทงขามันตีมันจนน่วมมันยังไม่เป็นไรเลยทุกคนนะมันยังอึดเลยทุกคนไม่รู้มันกินอะไรของมันนะ หนังเหนียวมากพี่ <coughs> เราสองคนจะรีบออกจากป่าแล้วก็เดินทางกลับบ้านกันแล้วก็ผมจะอัปเดตให้พี่รู้นะว่าจะเอาไงกับน้องดีจะเอาน้องไปไหนดีทุกคน อาจจะพาน้องไปอยู่กับพ่อปู่ฤาษีเดี๋ยวขอปรึกษากับเลยก่อนแล้วก็จะคุยกับน้องอีกทีว่าน้องโอเคหรือเปล่าว่าใช่อะ
อืมใช่
เอออดทนเลยนะอดทนครับอ่ะ ทุกคนฝากพี่ซีเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ที่ทุกคนนะเดี๋ยวไงก็ไว้พบกันคลิปหน้า รอดูว่าจะเอาน้องอยู่กับใครดีหรือจะเป็นคนลับแลค่อยว่ากันทุกคนนะไป